น้ำไม่เข้าเลยถ้ารถน้ำ มาเสียบเข้าน้ำตรงนี้มันมีจุดรับน้ำอยู่ รับรองมันไม่เข้าหรอกมีแต่บางปูเราเข้าถ้าเราทำอย่างนี้นะจะไม่ค่อยกล้าเข้าเพราะได้รับผิดชอบ ใช่ไหม ลองเผาโรงงานดูก็ได้ไม่เชื่อ เอาอ้วนยืนเอาตรงนี้ก็ได้อ้วนยืนพร้อมพร้อม action สมมุติพี่บอกว่าเกิดเหตุไฟไหม้คนที่มีเสื้อกั๊กยืนครับ คนที่มีเสื้อกั๊กยืน อ้วนมองกระดาน เอาครับเกิดเหตุเวลา สมมติเกิดเหตุเวลา สิบห้าศูนย์เปิดแล้วปั๊บ เอาทีมมาหมดแล้วทีมประสานงานอ้วนโทรไปเลยทีมประสานงานครับสั่ง โทรไปออฟฟิศให้อพยพนะครับ
สารงานครับโทรไปติดต่อออฟฟิศด่วนครับ เกิดไฟไหม้
เออก็ได้ ให้อพยพเลยพูดพูดภาษาคนนี้แหละให้อพยพนะครับ
ให้อพยพพนักงานด่วนเลย
อ้าวโทรไอประกาศเลยประกาศค่ะเลย
ขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่
เออ
Printing Line สาม
ขอให้พนักงานที่ทำงานอพยพทุกคน
ขอให้พนักงานทุกคนอพยพณจุดรวมพลณขณะนี้ด้วยค่ะ
อ่าแล้วตรวจเวลาอ่าฟอร์มจดติ๊กตักติ๊กตัก อพยพแล้วติ๊กแล้วทุกทีมตั้งวิทยุสื่อสารเอาเลยเว้ย พูดเลย
อะไรมั้ง ไม่รู้เลย
ทุกทุกทีม
ทุกทีม ทุก
วันนี้
ทุกวิทยุดิ
อ่า ค่อยๆตามตามนี้นะ
ทุกทีม ปรับวิทยุสื่อสารทั้งหมด ไปที่ช่องความถี่ที่กำหนดไว้
อ้าว ปั๊บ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 เราถามดับเพลิงดับเพลิงตั้งยัง
ดับเพลิงตั้งยัง
เดือดดับเพลิงตั้งยัง
ตั้งครับ
โอเคติ๊ก
สมุนลุงตั้งยัง
เอาครับ ความที
อพยพ ตั้งหรือยัง
เนี่ย
ตั้งแล้วค่ะ สมมติเรามีวอสมมติเรามีวอ
ไป
วอ
มอย
ต้องใช้วอ
ไปหาเขาเหรอ
วอประสานงานตั้งหรือยัง
ประสานงาน ก้มดูเสื้อตัวเอง
ประสานงานแล้วค่ะ
วอสนับสนุนตั้งยัง
ครับ
รปภ
ตายแล้วครับ
หน่วยพยาบาล
มาแล้วค่ะ
พอสื่อสารครบต่อไปเอาเลยสั่ง
รปภ กันที่หน้าประตูและกั้นที่เกิดเหตุให้เรียบร้อย
กั้นยาง
ปิดกั้นแล้วครับ
อีกกั้นติ๊กอ่า โอเคของดีพูดบอกแค่เลยทำเรื่องเดียว
ต้องฟังโทร
ประสานงานโทรเรียกรถพยาบาลและรถดับเพลิงด่วน
โทรไปโทรไปเลยพูดไปเลยโทรไปเลยฮัลโหลค่ะเลย
สวัสดีฮัลโหลค่ะโรงพยาบาลลำพลินนะคะดิฉันทัศนีอิ่มสำราญจากบริษัท
ทีมดับเพลิงเข้าระงับ
พูดไปเลย
ทีมดับเพลิง มายัง
มาครับ
เข้า